ชาวธาตุลมนะคะ ชาว ชาวธาตุลมตุลเมถุน กุมนะคะ ชาวธาตุลมนะ ขอพลังงานของคุณเป็นอู้ Ten of Wands นะคะ ประสบความสำเร็จนะ ปิดจ็อบ ปิดยอดนะคะ ปลายปี ปีนี้แบบด้วยความสำเร็จท่วมท้นเลยนะคะ ผลงานแบบดีมากๆนะคะ ได้รับการเชิดชูนะคะ เจ้านงเจ้านายเพื่อนร่วมงานนะคะ เชิดชูเกียรตินะ คุณอาจจะได้รับโบนัสก้อนโตหรืออะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องงานประสบความสำเร็จ คุณปิดจ็อบได้แบบสวยหรูมากๆเลยนะคะ ความแฮปปี้ ความแบบมีความสุขที่ทำงานสำเร็จซะมากกว่านะ งานเสร็จสำเร็จดังใจอะไรประมาณนั้นนะ พลังงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ว่าพลังงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะ ยี่สิบเจ็ด ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ตุลมิถุนกุม ยี่สิบเจ็ด ธันวา สองห้าหกหก เหตุการณ์สำคัญสำคัญของคุณ สาม ไม้เท้านะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่จะต้อง เอ่อ เนี่ยนะคะ รอฟังข่าวนะ เหตุการณ์อะไรในวันที่ สิบเจ็ด โอ้ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ คำแนะนำนะคะ ความช่วยเหลือนะคะเนี่ย นะ นี่เลย ยังไงมันก็พลังงานของคุณมันเป็น สิบ ไม้เท้าอะ ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จทุกเรื่องที่คุณตั้งใจไว้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยข่าวนี้มันจะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ สี่ถ้วยที่คุณรอเนี่ย คุณอาจจะรอ confirm จากคู่ครองคนรักที่จะไปเคาน์ดาวน์กันที่ไหนอะไรยังไงนะ นี่นะคะ สิ้นปีนี้นะคะ อาจจะรอคอย เอ่อ เขาโทรหาหรือ message หรืออะไรยังไงนะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเนี่ย สามไม้เท้านะคะ คุณจะได้รับ รับข่าวนั้นนะคะ แต่ก็แค่ต้องรอหน่อย ข่าวจากคนไกลนะ นี่นะคะ นั่งรอ รอไปก่อนนะ รอด้วยทัศนคติบวกๆ พลังงานบวกๆ แล้วจะได้ข่าวดีแน่นอน